iPhone 15 Pro Max นะครับตอนนี้ก็กลายเป็น1เทแล้วครับจากเดิมที่มา256นะครับความจุจาก256 GB เป็น1 TB เรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับผมช่างปองร้าน Mister Service นะครับวันนี้นะครับลูกค้าได้นำ iPhone 15 Pro Max นะครับมาเพิ่มความจำนะครับคือเครื่องนี้ลูกค้าได้จับฉลากได้มานะครับความจำอยู่ที่256 GB นะครับและเครื่องเก่าลูกค้าเนี่ยเป็น 13 Pro Max ความจำเดิมอยู่ที่512 GB นะครับซึ่งเราไม่สามารถย้ายข้อมูลจากตัว 13 Pro Max เข้าไปหาตัว 15 Pro Max ได้นะครับเพราะว่าความจุเครื่องใหม่เนี่ยมันน้อยกว่านะครับลูกค้าก็เลยอยากจะเพิ่มความจำนะครับผมก็เลยแนะนำว่าให้เพิ่มเป็น1 TB ไปเลยนะครับเพื่อรองรับกับอนาคตข้อมูลมากขึ้นมาเรื่อยๆเราก็จะได้ใช้แบบสบายใจนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวไปดูวิธีการเพิ่มความจำกันเลยครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการแกะตัวเครื่องออกมาแล้วนะครับทีนี้เรามาดูตัวหน่วยความจำนะครับตัวที่ผมถืออยู่ตรงนี้ก็จะเป็นหน่วยความจำขนาด1 TB นะครับและเห็นไหมครับว่าตัว1 TB เนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่านะครับถ้าเทียบกันนะครับเวลาเราใส่ลงไปนะครับมันก็จะเต็มในช่องว่างนี้เลยนะครับก่อนที่เราจะเพิ่มหน่วยความจำได้นะครับเราจำเป็นจะต้องเอาหน่วยความจำเดิมออกก่อนนะครับโดยวิธีการเอาหน่วยความจำออกนะครับผมจะใช้วิธี CNC ออกนะครับการ CNC คือการใช้เครื่องตัวนี้นะครับวิธีนี้จะทำให้ตัวเมมบอร์ดนะครับแล้วก็ตัวชิป IC ปลอดภัยที่สุดนะครับเพราะว่าตัวการ CNC เนี่ยเราไม่ใช้ความร้อนเลยเรากัดเฉพาะ IC ที่เราจะเอาออกนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่อง CNC ที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นของบริษัท JCID นะครับตัวนี้ก็ใช้มา2ปีแล้วเป็นรุ่นที่แม่นยำที่สุดในท้องตลาดตอนนี้นะครับผมก็จะใส่เข้าไปเลยนะครับแล้วก็ล็อกบอร์ดนะครับล็อกบอร์ดให้แน่นแล้วเราก็จะเลือกไฟล์เลยนะ ตัวเครื่องเขาก็จะเซตค่าเป็นระบบอัตโนมัติอย่างเลยนะครับเราแค่เลือกไฟล์แล้วก็กดแล้วก็รออย่างเดียวครับเขามีความเสถียรและแม่นยำมากครับตัวนี้ หลังจากที่เรา CNC เรียบร้อยนะครับเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราก็จะนำหน่วยความจำนะครับ1 เทราไบต์นะครับไปบอลขาใหม่นะครับแล้วก็นำกลับมาวางที่ตัวเมมบอร์ดนะครับ ส่วนตะกั่วเหลวที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นตะกั่วเหลวเบอร์190องศานะครับคือ190องศานะครับเบอร์นี้ผมจะใช้เป็นประจำเลยในการบอลขาแนนกรณีลูกค้าเพิ่มความจำนะครับและยี่ห้อที่ผมใช้ก็จะเป็นของ Amio นะครับซึ่งในท้องตลาดเราเนี่ยตะกั่วเบอร์นี้มันมีขายอยู่หลากหลายแบรนด์นะครับแต่ผมอาจจะเลือกใช้ของยี่ห้อนี้นะครับเพราะว่าอัตราที่ลูกค้าจะกลับมาเคลมเนี่ยน้อยมากนะครับเพราะตะกั่วยี่ห้อนี้เขาถือว่าโอเคนะครับผมใช้มาก็หลายปีแล้วยังไม่ค่อยเจอปัญหานะครับ ก็ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรารอให้มันเย็นตัวลงก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรานำไปประกอบกับตัว body นะครับแล้วก็เดี๋ยวมา restore กันครับตัวนี้นะครับผมก็นำตัวเมนบอร์ดประกอบเข้าไปกับตัว body แล้วประกอบสายแพร่ประกอบจอประกอบกล้องหลังทุกอย่างเข้าเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับแล้วก็นำมา restore นะครับผมใช้โปรแกรม iTunes นะครับโปรแกรม iTunes ของ Apple นะครับ restore ทีนี้เราก็รอให้เครื่องมัน run ไปจนเสร็จนะครับ restore จนเสร็จแล้วเราก็ activate ใช้งานเครื่องได้เลยครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ iPhone 15 Pro Max นะครับ ตอนนี้ก็กลายเป็น1เทแล้วครับ จากเดิมที่มา 256 นะครับ ตอนนี้ก็เป็น1เทราไบต์นะครับ ใช้งานกันยาวๆไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ 15 Pro Max serial เดิมนะครับ เราไม่ได้สลับเครื่องนะ แล้วก็ความจุจาก 256 GB เป็น1เทราไบต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลูกค้านะครับท่านใดที่เจอปัญหาหน่วยความจำเต็มไม่พอใช้นะครับ ตั้งแต่รุ่น iPhone X ถึง iPhone 15 Pro Max เลยนะครับ สามารถนำเข้ามาเพิ่มความจำได้นะครับ ลูกค้าจะเพิ่มความจำตั้งแต่ 256 จิกหรือเท่าไหร่ก็ได้ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเลย แต่ว่ามันมีเงื่อนไขแค่ว่ารุ่นนั้นจะมีกำหนดของความจุอยู่นะครับ อย่างเช่น iPhone 11 เนี่ยได้แค่ 256 กับ 11 Pro ได้ 512 อะไรอย่างเงี้ยครับ ยกตัวอย่างนะ ก็ลูกค้าลองเข้าทักเข้ามาสอบถามก่อนนะครับ หรือลูกค้าท่านใดอยากเดินทางเข้ามาเจอช่างด้วยตัวเองมาที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น 3 โซนเซ็นทรัลนะครับ ถ้าลูกค้าอยากจะทำก็สามารถ add ไลน์ @misterservice เข้ามาได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ